ชิดจอรอดูคืนนี้เหนือจื้นมาแล้วจ้า มาเสิร์ฟ food truck ฉ่ำๆของมิ้นชิเสฏฐนันท์ที่กองซีรีส์มรดกมืด วันนี้รสน้ำหวานและขนมมาถึงกองละครเลยค่ะ มิ้นชิบอกว่าครั้งนี้แม่ๆชาวจีนส่งมาให้หายหิว นักแสดงทีมงานอิ่มท้องอิ่มใจกันจริงๆ ดูดีๆนะคะ แฟนคลับ number one คือคุณแม่มิ้นชินั่นเอง
นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่
อืมอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> ยังไง
ฮะ
อันนี้คือแม่ของหนูเองค่ะ
ค่ะ
หน้าเหมือนกันไหมคะ
เสิร์ฟค่ะ ใช่ค่ะ ทานแล้วค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยค่ะวาฟเฟิลนุ่มมากวาฟเฟิลอ่าบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำเป็นไงน้ำอร่อยไหม
น้ำก็รสชาติดีนะคะ
ใช่ค่ะ ของเราก็จะสลับกันมา ใช่ก็จะมีพี่ก้าวหน้าพี่ต๋องอ่าของหนูของพี่เคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะสลับกันมา คือกองเนี้ยบอกเลยว่าของกินแบบไม่ขาดเลยอิ่มท้องตลอด ใช่กลางวันหนึ่งเย็นหนึ่งเอากลับบ้านอีกหนึ่งเออ
ส่วนผู้จัดคนสวยพี่อีพุทธธิดาก็ขอแวะเวียนมาชิมด้วย ซึ่งกล่องนี้ไม่เคยเหงาเพราะแฟนคลับทุกบ้านทุกด้อมพร้อม support เสมอค่ะ
ลูกค้ามาค่ะลูกค้ารายใหญ่ด้วย
ค่ะลูกค้ามาค่ะ ใช่ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ
<laughs>
คึกคักมาก คือถ้ามามาไม่มาเป็นรถก็มาเป็นของเนาะก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มาเป็นของตลอดก็ขอบคุณแฟนๆของน้องๆทุกคนนะคะ ที่ทำให้ทีมงานมีลาภปากทุกทุกคิวเลยนะคะ เกือบทุกคิวเลยก็ต้องขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็เป็นสีสันทุกคนก็กลายเป็นเฝ้ารอนะว่า
ใช่ว่าวันนี้จะมีอะไรกินนะ
อาทิตย์นี้เราจะมีอะไร เอออาทิตย์นี้จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ เราก็ไม่ได้อยากปิดนะ
เนาะใช่
แต่เราคุยกันว่าเราอาจจะต้องเปิดใหม่
นะ
เออ ก็ต้องดูค่ะรอรอกระแสตอบรับเนาะถ้าอยากถ้าอยากให้มีเอ่อซีรีส์สนุกสนุกหรือว่าเป็นเอออาจจะไม่ใช่ซีรีส์ก็ได้นะ
ใช่ใช่ อ่าเอาละเอาละ
เอออะไรอะอะไรอะอะไรอะอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมมิ้นอะไรอะอะไรอะอย่างงี้นะคะ
ใช่ใช่
ก็เชียร์กันเยอะๆเชียร์กันเยอะๆค่ะ
มรดกมืดปิดกล้องเรียบร้อยรอชมความสนุกและเข้มข้นของเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อน ช่วงหน้าตามผู้จัดโตนแตรธินกรไปโปรโมทซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอกันจ้า ไปกันต่อกับผู้จัดและนักแสดงซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอ กลับมา rerun ความสนุกอีกครั้ง ผู้จัดคนเก่งคนขยันอย่างโตนแตรธินกร เขาก็ไปโปรโมทซีรีส์แบบเข้าถึงแฟนๆ เกือบทุกที่ อย่างคลิปไวรัลการโปรโมทที่สยามก็ทำเอาแฟนๆ ซึ้งใจและรอชมกันเยอะ งานนี้เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าการได้กลับมา rerun ครั้งนี้ก็อยากให้แฟนๆ ได้ดู และประทับใจกันอีกครั้ง ช่วงนี้ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็จะนำป้ายซีรีส์ไปโปรโมททุกที่เลยจ้าะ
ผมไปทุกที่ผมโปรโมททุกที่ผมอย่างนี้ครับพี่โอกาสเนี้ยสำหรับผมอ่ะผมอ่ะมีโอกาสเป็นครั้งที่สองจากช่องเจ็ดและอะไรที่ผมพลาดไปอ่ะผมจะทำให้เต็มที่ผมบอกน้องๆทุกคนว่าเนี่ยเหมือนเราอ่ะมีโอกาสรอบสองแล้วผมไม่อยากจะพลาดแม้กระทั่งช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่ที่เขามีโอกาสให้ผมโปรโมทได้ผมก็โปรโมทผมไปทุกจังหวัดเลยครับไปเชียงรายก็ไปเชียงใหม่ก็ไปแพร่ก็ไปวิ่งการกุศลผมก็ถือป้ายไปถือป้ายนี้แล้วก็ชูป้ายผมทำทุกที่
ไหนพึงทำได้ทำตอนเนี้ย
จริงครับ ตอนนี้มีแฟนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เห็นความตั้งใจของพวกเรา พวกเราสัญญากันไว้ครับว่ายังไงพวกเราก็จะไม่หยุดฝัน พวกเราก็จะสู้กันต่อไปจะเติบโตอย่างสวยงามฝากสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ